ค่ะ สวัสดีค่ะ เจ้วานะคะ วันนี้เจ้วาจะขอโชคลาภนะคะ พ่อเฒ่าขุนด่านกับทวดทับทิมนะคะ
มันลื่น มันลื่นจัง หลวงปู่อย่างก่อน
เข้าขุนด่าน
อ๋อพระเฒ่าขุนด่าน
ย่าทวดทับทิม
อ๋อ
ได้สามไม้
ค่ะ
ได้สามไม้
ได้สามไม้
เอาได้ แรง เอาเขย่าใหม่
ค่ะท่านผู้ชมคะคุณตาบอกว่าให้เขย่าใหม่นะคะ ต้องเขย่าให้ได้สามชิ้นนะคะที่ออกมานะคะ
ไม้ที่หนึ่ง ออกสามไม้เลย
ได้กี่ไม้
สามค่ะตา328ค่ะ
ยังไม่ออกเลย
ฮะ
ยังไม่ออกเลย
ยังไม่ออกเลยตา หลวงปู่อะไรบอกตา
พระเจ้าขุนด่าน
พ่อเฒ่าขุนด่านนะคะค่ะเจ
ยาตัวทับทิม
ค่ะ ค่ะตรงนี้ก็คือพ่อเฒ่าขุนด่านนะคะ เจ้วาก็มากราบไหว้นะคะขอโชคขอลาภนะคะ ค่ะคุณตาคะมีท่านให้โชคให้ลาภไหมคะอยู่ตรงนี้
ให้ตลอด
โอ้โหเหรอคะ
เนี่ยมันก็ยาวบ้าง
มาเขย่านี่เหรอคะซึม
คนที่ตามไป
อ๋อ
บอกไปกล่าวไปโดนใจ
โอ้
ให้เรามีโชค
เหรอคะ
เนี่ยเขาก็ยาวไม้เนี่ยเขาแล้วก็ได้คนละ300,000
ค่ะ ค่ะ
300,000ไง
โอ้โห หนูอยู่กาฬสินธุ์นะตาหนูมาหาคุณลูกหนูก็เลยอยากมากราบแต่เมื่อวานนี้ค่ะ
118 811
อืมค่ะค่ะค่ะ
ท่านศักดิ์สิทธิ์มาก
ค่ะค่ะ อืม พ่อเฒ่าขุนด่านขุนหารพิทักษ์ไพวันนะคะปู่
นั่นแหละชื่อจริง
อ๋อค่ะค่ะ อืม โอ้ยให้ลูกจะกลับบ้านพรุ่งนี้เดินทางปลอดภัยเด้อมาหาคุณลูกค่ะคุณตาที่โคราชนี่ ก็เลยอยากมากราบแต่เมื่อวานนี้แต่ค่ำก่อนไงเมื่อวานนี้ก็เลยไม่ได้มา
ข้ามก็ไม่
โอ้ตรงนั้นใช่ไหมคะ
ไม้พระเจ้า
อืมไม่ต้องทำอะไรใช่ไหมคะ
ไม่ต้อง
อ๋อ แล้วบ่อน้ำมนต์น้ำอะไรไม่มีเหรอ
ได้
มีดัก
เอาขวดใส่ไปสิ
อ๋อเหรอคะอ๋อ บ่อน้ำมนต์
หาขวด มีขวด
เขาไม่มีขวดเปล่าคุณตา
นั่นนะ เนี่ย
คะ
ยกขวดนี้ไปก็ได้ฝาปิดเลย
ตรงนี้เหรอคะ
นั่นแหละเอาหลอดออก
อ๋อ
เอาฝาปิดเลยนั่นแหละนั่นเสกแล้ว
อ๋อค่ะเอาอู้เอาน้ำมนต์ บอก เอาถือไว้เอาใส่รถเอาปิดไว้ ค่ะ อันนี้คือ ค่ะตอนนี้นะคะ ก็จะเสียงดังมากเลยนะคะเพราะว่ารถที่วิ่งกลางถนนนะคะอาจจะไม่ได้ยินเสียงชัดซะหน่อยนะเจ๊บาก็ยิ่งเสียงเบาอยู่ด้วยแหละค่ะ พระองค์นี้นะคะทำไมมันมีเบอร์อยู่คะ540ทำไมมีเบอร์ล่ะคะตาตรงนี้
ไม่รู้
<laughs> อ๋อแบบว่ามีคนเอามาถวายอย่างนี้ใช่ไหมคะ
จ้ะ ของฉันนี่แหละ
อ๋อ ค่ะค่ะ
ของฉันทั้งหมดเลย
ค่ะ อืม อ๋อเป็นน้ำมนต์นะอู้อยู่ตรงนั้นนะ ค่ะปู่คะ โอ้ย
เป็นน้ำมนต์หมดนะ
ค่ะ ตรงนี้เหรอคะตา
รางวัลที่หนึ่งเขาได้บ่อย
โอ้โห
บางคนเขาได้เขาไม่บอก
ตรงนี้เหรอคะ30 ล้านก็ได้
32 ล้านนั่นก็ได้
โอ้โห เขย่าสิลูก
แล้วก็
เรามาขอพร
เขาได้บ่อยรางวัลที่หนึ่ง
โอ้โห
แต่บางคนเขาไม่บอก
อืม หนูอยากมาตั้งแต่เมื่อวานหนูขับรถผ่านว่าพาให้คุณลูกพามาน้อย
นั่นแหละ ถ้าเราเคยมาอยู่ไหนเดี๋ยวก็มาเลย
อ๋อค่ะค่ะ
ท่านจะให้โชค
ค่ะอ๋อ มาพรุ่งนี้หนูจะกลับบ้านหนูก็เลยอยากขอโชคลาภน้อยหนูว่า
อืม
ก็เขย่าเนาะลุงเนาะเขย่าแล้วก็เป็นโชคของเราแล้วใช่ไหมคะ
อืม เออ
ก็ลองดูเนาะเผื่อเราได้มา ทำบุญทำอะไรด้วยเนาะคุณลุงเนาะ
ซื้อ
หวย
หวย
ค่ะ
รัฐบาลใต้ดินไว้กัน
ค่ะ อืม ใต้ดิน <laughs> เมื่อกี้นี้ก็ถูกเขาเอามาคืนหมด <laughs> มันเจอเลขอะไรหวยดังนะแม่ลุง
โอ้ยไม่
ค่ะ
เราซื้อ หวยเวียดนามกัน
ค่ะ อู้ได้อย่างอู้เอาแม่บอกทัน ค่ะ ค่ะ คุณลูกนะคะได้448ออกหรือยังล่ะลุง
อะไร
448
ยัง
ยังเลย ยังมีโอกาสอู้ ได้48ขอพรค่ะ อ่า โอ้อันนี้รูปตัวจริงเหรอคะ
ไอ้นี่ เป็นเด็กหนุ่มมันจุดธูปจุดเทียน แล้วก็ภาวนาขอให้ว่าในการจินตนาการขึ้นมาแล้วก็ใส่
ค่ะ อ๋อ อ๋ออันนี้เหรอคะ ค่ะค่ะ อ๋อ ค่ะคุณหารพิทักษ์ไพวัน พ่อเฒ่า ขุนด่าน อืม
เงิน
ค่ะ เจวาก็ถ่ายให้ดูนะคะ
ลูก
เจวามาที่โคราชก็เลยมาไหว้นะคะ
ในร้าน
พ่อเฒ่าขุนด่านนะคะ
เอา ได้กันอยู่ เนี่ยเขาซื้อหวย
เห็นตาบอกว่ามีคนถูกหวยเยอะค่ะ30
ใต้ดิน
ล้านก็ได้มาแล้วนะคะ แล้วก็
ได้มาแล้วแล้วก็หลายที่นะคะที่ถูกกันมากเลยนะคะ30
หลายที่
33 ล้านนะคะ
โอ้ยอยากมาไหว้คุณย่าดิ
จ้า
คุณย่าอย่างน้ออันนี้คุณตาอย่างน้ออันนี้ ลูกขอท้ายลูก
อ๋อรู้แล้วค่ะคุณย่าทับทิมนะคะ
ค่ะ
เจ้าย่าทวดทับทิมนะคะเจ้าว่าก็ขอเพิ่นได้527นะคะ
มันจะได้นะ
ฮานอยนี่เหรอคะฮานอยนี่เหรอ
แล้วเขา เขาซื้ออะไรก็ได้เขาไม่เกี่ยว
อ๋อ อ๋อ
ซื้ออินเทอร์เน็ตเนี่ยเขาเรียน
อื ฮานอยเนาะคะอืม
รวยทันใจเลย วันพูดพอได้วันนี้เงินหมื่นเข้ากระเป๋าพรุ่งนี้ปูก็ได้กินละ
ค่ะ
เขาจ่ายมากด้วย
อ๋อ
นี่ คนเขาขายโครงการอยู่กรุงเทพเป็นสนิทเลขา
อืม
เขามาซื้อบ้านชาวญี่ปุ่นเทพ เขามีผัวเป็นญี่ปุ่นเขามาซื้อบ้านกี่ไร่
ค่ะ อืม
ราคา33 ล้าน
ปาด
2 ปี ไม่เคยโอนเงินเลยเขาจ้างเกือบเสร็จ
อืม
นี่
ค่ะ
เขามาบน
มาบนตรงนี้เหรอคะ
ตอนเช้า กับผมเนี่ย
ค่ะ
บอกให้ได้ เงิน33 ล้านให้เขาโอนในวันนี้หรือพรุ่งนี้ ตอนเย็นเขาโอนมาเลย33 ล้าน
โอ้โห
ไปเราไปดู
ก็เลยมาทำบุญเลยใช่ไหมคะ
เช้าเขามาแก้บน
อื ม
ศักดิ์สิทธิ์มาก
ได้ตัวไหนคะพี่ โอ้เลขสวยจังเลยอ่ะ
ศักดิ์สิทธิ์จริงๆ
ค่ะ อืม
บ้านเขาอยู่ด่านเวียนเนี่ย
ค่ะ อ๋อคุณพี่ได้ตัวไหนคะ
ฉันได้153
153คุณพี่ผู้ชายได้อะไรนะ 6469เลขสวยจังเลยเนาะ
469
ดวงแต่ละคนไม่เหมือนกันหรอก
ค่ะ เนาะคุณลุงเนาะอืม
ของใครของมัน
สาธุนะคุณปู่ <laughs> จะกลับกาฬสินธุ์แล้วให้เดินทางปลอดภัย <laughs> แล้วหนูก็จะขอโชคค่ะ
จากเดินทาง
ขอบคุณนะคะคุณลุงค่ะขอบคุณค่ะ
บ้านแกค้าขายไหม
บ้านลูกชายค้าขายอยู่ที่โคราชนี่ค่ะ แต่ตัวแม่คุณแม่อยู่กาฬสินธุ์ค่ะมาเยี่ยมลูกก็เลยอยากมาไหว้แต่เมื่อวานนี้แหละก็เลยว่าตั้งใจหน่อยพาแม่ไปหน่อย เขาก็เลยพามาค่ะวันนี้ <laughs> ขอบคุณนะคะคุณลุงค่ะ
จ้ะ
ค่ะ ค่ะคุณพี่สองคนที่มาไหว้กันนะคะแกก็บอกว่าแกถูกประจำนะคะแต่เป็นหวยฮานอยนะคะ เกิน เขาถึง33 ล้านนะ
ค่ะ โอ้ยเพิ่นถูก 33 ล้านนะคะผู้ชมอยากถูกเด้เนาะค่ะเนาะ
โอ้ยเนาะ
หลานคุณตาก็เล่าให้ฟังนะคะ ถูก33 ล้านนะคะ โอ้ยอยากถูกเด้เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะอยากมีโชคมีลาภคือเพิ่นเด้เนาะ
เนี่ยเขาซื้อหวย
เห็นตาบอกว่ามีคนถูกหวยเยอะค่ะ30
ใต้ดินเขา เขย่าเนี่ย
ล้านก็ได้
ค่ะ สุดท้ายนี้เจ๊วาขอให้ทุกท่านที่เข้ามาชมช่องเจ้วา channel นะคะ ขอให้ทุกท่านมีโชคลาภนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ๊วาด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ขอให้ท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ